แอนนาเผยแล้วเรื่องข่าวลือแตงโมรับงานเอ็นบนเรือวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่สภ.เมืองนนทบุรีผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าหลังกลุ่มเพื่อนของแตงโมนิดาทั้งฮิปโปผู้จัดการส่วนตัวอีกคนแอนนาทีวีพูและโมอามีนาเพื่อนสนิทเข้าพบตำรวจโดยแอนนากล่าวว่ากลุ่มของตนเป็นคนละกลุ่มกับที่อยู่บนเรือโดยเป็นกลุ่มหางานให้กับแตงโมซึ่งในกลุ่มมีกระติกอยู่ด้วยส่วนคนอื่นๆบนเรือไม่มีใครในกลุ่มเห็นหน้าหรือเคยรู้จักมาก่อนทันทีที่ทราบข่าวตอนแรกไม่เชื่อจึงโทรศัพท์ไปหากระติกว่าใช่หรือไม่กระติกถามว่ารู้ได้อย่างไรแอนนาจึงถามย้ำจนกระติกยอมรับว่าจริงแต่ไม่ต้องมาเพราะมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แอนนากับฮิปโปจึงไปหาที่ท่าน้ำทันทีพยายามมองหาเพื่อนทั้ง5คนเมื่อหาไม่เจอก็ส่งข้อความไปหากระติกแต่กระติกไม่ตอบจนกระทั่ง 1:30 กระติกส่งข้อความมาบอกให้ไปเจอกันที่บ้านกลุ่มเพื่อนก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ให้ไปเจอในเมื่อมาถึงท่าเรือแล้วซักไปซักมากว่ากระติกจะยอมรับว่าอยู่ที่อู่เรือเมื่อกลุ่มแอนนาไปถึงเจอกับกลุ่มที่อยู่บนเรือด้วยกันยังถามกลุ่มแอนนาว่าเป็นใครจากนั้นก็ถามกระติกว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ฮิปโปผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมอีกคนบอกว่าที่มีแม่แตงโมออกมาเปิดเผยสงสัยอาจไม่ใช่เป็นการทานข้าวปกติแต่เป็นการรับงานถ่ายภาพนั้นปกติการรับงานตนจะรู้และในวันดังกล่าวก็มีการลงเวลาไว้ว่าเป็นเพียงการนัดทานข้าวกับกระติกเท่านั้นแอนนาผู้เสริมว่าที่ผ่านมาเคยถามแตงโมยืนยันว่าไม่รับงานทานข้าวหรืองานเอนเตอร์เทนเพราะถ้ารับครั้งหนึ่งก็จะต้องรับไปตลอดและไม่อยากให้สังคมมองว่าเป็นดาราตกอับที่รับงานแบบนี้เพราะแตงโมรักศักดิ์ศรีของตนเองฮิปโปพูดเสริมอีกว่าแตงโมเป็นคนคิดมากและกังวลที่ผ่านมาเธอมักจะพูดว่าตอนนี้ทุกคนไม่ค่อยรักเธอเพราะเธอหน้าเปลี่ยนไปใช่หรือไม่จริงๆตอนนี้อยากจะบอกว่าทุกคนรักแตงโมมากๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ